โห <laughs> นั่งเปลสบายเลยผมนี่อ้าววันนี้ผมบอยสิทธิ์ราชนี่ลด100,000หลังเนี้ยลด100,000ของคุณนัทผมยาวแกจาก990,000ลดเหลือ890,000นี่ดูก่อนบรรยากาศนะอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีอยู่ตรงข้ามวัดหนองตะไก้เลยใครกลัววัดไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะแปลงนี้200ตารางวาหรือครึ่งไร่คุดแดงนะที่บอกไปเมื่อกี้ ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญกาญจนบุรีบ้านพร้อมที่ดินขายอยู่890,000เมื่อก่อน990,000ลดมา100,000นะครับมีน้ำมีไฟมีเพื่อนบ้านรอบด้านนะฟรีค่าโอนด้วยอยู่ได้จริงอยู่แบบสบายๆจัดสวนให้แล้วมีศาลาเหล็กให้ด้วยนี่ดูเพื่อนบ้านดิเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนะครับ ออกไปนิดนึงก็เป็นตลาดนัดละอันนี้เรียกว่าวัดหนองตะไก้อยากจะจับพิกัดตรงนี้ก็จับได้เลยเบอร์คุณนัทนะเจ้าของอะนะ086 763 7566อีกรอบนึงนะครับ086 763 7566ลองโทรถามแกดูแล้วกันนะหรือใครจะนัดมาชมก็ลองดูแล้วกันมีหลังเดียวเท่านั้นแหละนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากขอให้คนที่กำลังหาบ้านหาที่ได้ของดีๆแล้วกัน จากผมบอยสิทธิ์ราชลองโทรหาแกดู